วันที่ 25 กรกฎาคม 2568 ณ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเปิดโครงการตรวจสุขภาพพระสงฆ์และสามเณร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และนางสาวฐิติลักษณ์ คำภา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี คณะสงฆ์ ข้าราชการ และประชาชนชาวราชบุรี ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โครงการนี้จัดขึ้นโดยสำนักงานเขตสุขภาพที่ 5 และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี โดยมีพระภิกษุและสามเณรจาก 8 จังหวัด จำนวน 500 รูป เข้ารับการตรวจคัดกรองและตรวจสุขภาพ เพื่อส่งเสริมให้พระภิกษุและสามเณรมีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและจิตใจ สามารถประกอบศาสนกิจได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ
จะเห็นกิจกรรมต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวของการส่งเสริม